ด่วน เอาแล้วไงครับ ตระกูลฮุนเริ่มสูญเสียการควบคุมต่อทหารและประชาชนแล้วครับ สถานการณ์ความไร้เสถียรภาพในกัมพูชา วิกฤตซ้อนวิกฤต และผลกระทบต่อภูมิภาค สรุปภาพรวมสถานการณ์วิกฤตในกัมพูชา ประเทศกัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับสภาวะความไร้เสถียรภาพที่ซับซ้อนและเปราะบางอย่างยิ่ง รัฐบาลพนมเปญภายใต้การนำของตระกูลฮุนกำลังถูกท้าทายจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายมิติ บทวิเคราะห์นี้จะประเมินสถานการณ์ดังกล่าว โดยสังเคราะห์จากปัจจัยหลัก 3 ประการได้แก่ วิกฤตศรัทธาต่อตัวผู้นำที่เสื่อมถอยลงอย่างรุนแรง ภาวะเศรษฐกิจที่ใกล้ล้มละลาย ซึ่งกัดกร่อนรากฐานของรัฐ และความตึงเครียดบริเวณชายแดน ที่สะท้อนถึงการสูญเสียอำนาจควบคุมกองทัพ วัตถุประสงค์ของบทวิเคราะห์ฉบับนี้คือ การประเมินความเปราะบางของเสถียรภาพภายในกัมพูชา และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระดับภูมิภาค วิกฤตการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นปัญหาที่แยกส่วนจากกัน แต่คือวงจรป้อนกลับเชิงลบ หรือ Toxic Feedback Loop ที่ซึ่งเศรษฐกิจที่ล่มสลายได้บั่นทอนความชอบธรรมของผู้นำ บีบให้ต้องสร้างความขัดแย้งภายนอกขึ้นมากลบเกลื่อน ซึ่งกองทัพของตนเองอาจฉวยโอกาสนี้ไปใช้ เพื่อขับเคลื่อนวาระสุดโต่งของตนในไม่ช้า วิกฤตการณ์ภายในประเทศ สัญญาณแห่งการล่มสลายจากภายใน เสถียรภาพของรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ถูกท้าทายจากปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่กำลังถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรงจากวิกฤตการณ์ภายในประเทศ ทั้งในมิติของภาวะผู้นำและภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งถือเป็นรากฐานของปัญหาความไร้เสถียรภาพทั้งหมดที่กำลังปรากฏให้เห็น ภาวะผู้นำที่สั่นคลอนและวิกฤตศรัทธา สถานภาพของฮุนเซนในปัจจุบันได้เสื่อมถอยลงอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญที่บั่นทอนสถานะของเขาประกอบด้วย ความล้มเหลวในการบริหารประเทศ ปัญหาเศรษฐกิจภายใน และแรงกดดันจากมหาอำนาจภายนอกที่เพิ่มขึ้นทุกทิศทาง ซึ่งรวมถึงการที่กองทัพลาวได้เคลื่อนกำลังเข้ามาประชิดชายแดน สภาวะดังกล่าวส่งผลให้ความน่าเชื่อถือในหมู่ประชาชนชาวกัมพูชาลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยคำพูดของฮุนเซนสวนทางกับความเป็นจริงที่ประชาชนกำลังเผชิญ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการอ้างชัยชนะเหนือเขมรแดง ทั้งที่ในความเป็นจริงผู้ที่มีบทบาทสำคัญคือเวียดนาม แรงกดดันจากนานาชาติเห็นได้ชัดจากกรณีการจับกุมตัวเฉินจือ และการยึดทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลถึง 1 ล้านล้านบาท ที่มีความเชื่อมโยงกับฮุนเซน โดยเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกา ยึดทรัพย์สิน 5 แสนล้านบาท และประเทศอื่น ๆ อีก 5 แสนล้านบาท เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ยังชี้ให้เห็นถึงแรงบีบคั้นทางการเงินต่อตัวผู้นำโดยตรง ปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กำลังนำไปสู่บทสรุปที่หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นตรงกันว่า อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอวสานแห่งอำนาจของตระกูลฮุนในกัมพูชา เศรษฐกิจที่พังทลาย และสถานะทางการคลังที่ใกล้ล้มละลาย สถานะทางเศรษฐกิจและการคลังของกัมพูชาในปัจจุบันอยู่ในภาวะล้มละลายอย่างแท้จริง โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์หลายประการที่สนับสนุนข้อสรุปดังกล่าว 1. การไม่สามารถจ่ายเงินเดือนข้าราชการ ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของภาวะวิกฤตทางการคลังของรัฐบาล 2. ความจำเป็นในการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ เพื่อพยุงสถานะทางการคลังของรัฐบาล 3. การล้มของธนาคาร ซึ่งระบบสถาบันการเงินภายในประเทศเริ่มประสบปัญหาและขาดเสถียรภาพ 4. แรงกดดันจากจีน ซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ เริ่มย้ายฐานการผลิตออกจากกัมพูชา อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เช่น การเผาโรงงาน การบรรจบกันของภาวะล่มสลายทางการคลังเช่นนี้ ได้สร้างสุญญากาศทางการเมือง และความสิ้นหวังในหมู่ประชาชน ซึ่งระบอบการปกครองพยายามจะเติมเต็มด้วยการปลุกกระแสชาตินิยมอย่างบ้าคลั่ง เป็นการเชื่อมโยงวิกฤตเศรษฐกิจภายในกับการยั่วยุบริเวณชายแดนภายนอกโดยตรง ความตึงเครียดบริเวณชายแดนและการสูญเสียอำนาจควบคุมกองทัพ ความขัดแย้งบริเวณชายแดนที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตามปกติ แต่กำลังเป็นอาการที่บ่งชี้ถึงปัญหาที่อันตรายยิ่งกว่า คือความเป็นไปได้ที่รัฐบาลกลางในกรุงพนมเปญอาจกำลังสูญเสียอำนาจในการควบคุมสายการบังคับชานของกองเงินของตนเอง สถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงไปแล้ว แต่สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีความตึงเครียด โดยยังคงมีเสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะจากฝั่งกัมพูชา เหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของสันติภาพคือ เหตุการณ์ในเช้าตรู่วันที่ 6 มกราคม 2569 ซึ่งมีการยิงปืนคกคร่อมมาตกอยู่บริเวณเนิน 469 ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ทันทีหลังเหตุเกิด ฝ่ายกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์อย่างรวดเร็วโดยอ้างว่าเป็นความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน อย่างไรก็ตามพฤติกรรมการปฏิเสธและกล่าวหาว่าไทยเป็นผู้สร้างสถานการณ์ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนกลายเป็นแบบแผนที่น่ากังวลสำหรับฝ่ายความมั่นคง สัญญาณอันตราย เมื่อรัฐบาลสั่งแต่กองทัพไม่ฟัง ในมุมมองทางการเมืองคำกล่าวอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุสำหรับการยิงปืนคก ซึ่งเป็นอาวุธยิงวิถีโค้งที่ต้องผ่านกระบวนการสั่งการและประสานงานหลายขั้นตอน ขาดความน่าเชื่อถืออย่างสิ้นเชิง และถูกตีความในวงกว้างว่าเป็นสัญญาณของการจงใจขัดขืนคำสั่ง เหตุการณ์นี้อาจกำลังสะท้อนสัญญาณอันตรายที่ว่า รัฐบาลพนมเปญอาจเริ่มควบคุมกองทัพของตนเองไม่ได้อีกต่อไป รัฐบาลที่ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนทหารหรือรับประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชาติได้ ย่อมถูกมองว่าอ่อนแอในสายตาของกองทัพ สิ่งนี้ได้เปิดช่องให้ผู้บัญชาการหน่วยในพื้นที่ปฏิบัติการได้โดยลำพัง ภายใต้เหตุผลของการปกป้องศักดิ์ศรีชาติ ซึ่งอยู่เหนือการเมือง ปรากฏการณ์นี้มีรากฐานมาจากการที่รัฐบาลได้ปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาเอง แต่บัดนี้ไฟที่จุดขึ้นนั้นกำลังจะเริ่มเผาไหม้ผู้ที่จุดมันขึ้น บทเรียนจากประวัติศาสตร์ เงาดำของลัทธิชาตินิยมสุดโต่ง การใช้ลัทธิชาตินิยมเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน เป็นกลยุทธ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง ประวัติศาสตร์โลกได้มอบบทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้ว และสถานการณ์ในกัมพูชาปัจจุบันก็มีองค์ประกอบบางอย่างที่คล้ายคลึงกันในอดีตอย่างน่ากังวล การปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อกลบปัญหาภายใน ตลอดเวลาที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาได้ใช้ความขัดแย้งบริเวณชายแดนเป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยมอย่างเข้มข้น ผ่านสื่อที่รัฐควบคุมและโซเชียลมีเดีย โดยมีเป้าหมายหลัก 3 ประการคือ 1. เพื่อกลบปัญหาการถ่ายทอดอำนาจ 2. เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง 3. เพื่อปิดปากเสียงวิพากษ์วิจารณ์และฝ่ายที่เห็นต่างภายในประเทศ อย่างไรก็ตามปัญหาของไฟชาตินิยมนั้น จุดง่ายแต่ดับยาก และเมื่อมันถูกจุดขึ้นแล้วก็ยากที่จะควบคุมทิศทาง 4. ภาพสะท้อนจากเยอรมนี ความเสี่ยงของการถือกำเนิดฮิตเลอร์เขมร สถานการณ์ในกัมพูชามีภาพซ้อนทับกับประวัติศาสตร์เยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1918 ที่นั่นที่ทหารในแนวหน้าจำนวนมากเชื่อว่า พวกเขาไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่ถูกแทงข้างหลังโดยรัฐบาลพลเรือนที่ยอมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซาย ความเชื่อที่เรียกว่าตำนานการแทงข้างหลังมิส ได้หล่อเลี้ยงความโกรธแค้น และความรู้สึกอัปยศของคนในชาติ การผสมผสานระหว่างความพินาศทางเศรษฐกิจ เช่นภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในสาธารณรัฐไวมา กับความรู้สึกอัปยศอดสูของชาติ คือสองส่วนผสมสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมือง และในที่สุดได้เปิดทางให้อดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจ ด้วยคำสัญญาว่าจะทวงศักดิ์ศรีคืน แม้ว่ากัมพูชาในวันนี้จะยังไม่ถึงจุดเดียวกับเยอรมนีในปี 1933 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นก้าวแรกบนเส้นทางอันตรายอันนั้น หากวันหนึ่งกัมพูชาต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ทางการทหาร หรือข้อตกลงที่ถูกตีความว่าอัปยศ ควบคู่กับสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ สังคมกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะสุญญากาศที่เปิดทางให้ผู้นำชาตินิยมสุดโต่งคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนายทหารรุ่นใหม่หรือนักการเมืองที่ท้าทายตระกูลฮุน ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อนำพากัมพูชาไปสู่เส้นทางแห่งการแก้แค้น และทวงคืนความยิ่งใหญ่ บทสรุปและแนวโน้มในอนาคต สถานการณ์ในกัมพูชาคือภาพของวิกฤตซ้อนวิกฤตที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ตั้งแต่ปัญหาภาวะผู้นำ เศรษฐกิจภายใน จนถึงการสูญเสียการควบคุมกองทัพ ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในประเทศอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังส่งสัญญาณเตือนถึงความไร้เสถียรภาพที่อาจลุกลามบานปลายจนกลายเป็นจุดวาร์ปภัยทางภูมิรัฐศาสตร์ การประเมินผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาค ความรุนแรงที่ควบคุมไม่ได้ในกัมพูชามีความเสี่ยงที่จะลุกลามจากปัญหาทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชา ไปสู่ปัญหาของอาเซียนโดยรวม บทเรียนจากประวัติศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เมื่อชาตินิยมถูกจุดขึ้นจนกลายเป็นไฟป่า ไฟนั้นจะเผาผลาญทุกอย่าง และลามไหม้ไปถึงเพื่อนบ้าน เสถียรภาพของภูมิภาคกำลังตกอยู่บนความเสี่ยง หากไฟชาตินิยมในกัมพูชาไม่ถูกควบคุมให้ดับลงโดยเร็ว แนวโน้มสถานการณ์ ก้าวต่อไปบนเส้นทางอันตราย กัมพูชากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญอย่างยิ่ง คำถามเชิงยุทธศาสตร์สำหรับเสถียรภาพในภูมิภาคจึงไม่ใช่ถ้าหากแรงกดดันภายในเหล่านี้จะปะทุออกมาข้างนอก แต่คืออย่างไรและเมื่อใด เหตุการณ์วันที่ 6 มกราคม 2569 ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นตัวชี้วัดพื้นฐานของรัฐที่กำลังสูญเสียการควบคุม ซึ่งบีบให้ประชาคมอินเตอร์เนชั่นแนลต้องเริ่มวางแผนรับมือกับความเป็นไปได้ของการถือกำเนิดของฮิตเลอร์เขมร และความไร้เสถียรภาพรุนแรงที่จะตามมา สัญญาณเตือนภัยได้ดังขึ้นแล้ว และโลกอาจไม่มีเวลามากนักที่จะหาทางป้องกัน ก่อนที่ประวัติศาสตร์อันเลวร้ายจะย้อนรอยกลับมาอีกครั้ง